สวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอแต๊ดเน็ตฟรีนะครับวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับมาอยู่กับ เน็ต true นะครับอย่างแรกเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็ตัวแรกนะครับก็จะเป็นนะครับผมนะ ดอกจัน935ดอกจันนะครับผม99สี่เหลี่ยมตัวออกนะครับตัวนี้2กิกใช้งานได้ที่30วันนะครับ และตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นดอกจัน878ดอกจัน1ดอกจัน1ดอกจัน5สี่เหลี่ยมตัวออกตัวนี้เป็น1กิกใช้งานได้ที่1วันนะครับก็สามารถลองกดสมัครดูได้นะครับผม ตัวต่อไปดอกจัน935ดอกจัน36สี่เหลี่ยมโชว์ออกตัวนี้ก็จะเป็นในความเร็วอยู่ที่10กิกใช้งานได้อยู่ที่โอ้โหหลายวันเลยนะครับทุกคน ก็ลองกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันดูได้นะครับทุกคน ตามที่ผมบอกทุกคนไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมโอเคนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็ กดตามผมได้เลยนะครับผมก็สามารถกดตามเราได้ แบบว่าไม่ต้องกลัวนะครับผมเพราะว่า เรามันชิลนะครับผมนะก็ ชิลๆนะครับก็กดดอกจัน878ดอกจัน9สี่เหลี่ยมจะออกตัวนี้เป็นเน็ตอยู่ที่320 MB ใช้งานได้ที่1วันนะครับ ตัวต่อไปนะครับดอกจันนะครับ935ดอกจัน95สี่เหลี่ยมจะออกตัวนี้เป็นเน็ต2กิกใช้งานได้ที่30วัน สามารถกดสมัครดูได้นะครับผม ตามที่เราบอกท่านผู้ชมไปได้เลยนะครับ ก็แบบนี้แหละนะครับมันชิลดีนะครับผมนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับทุกคน ก็ผมก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับในเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ก็สบายๆนะครับผมนะทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผม เรามาชิลกันดีกว่านะครับทุกคน ใครไม่ชิลแต่ผมชิลนะครับผม ก็โอเคนะครับผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยอีกหนึ่งครั้งนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีด้วยนะ